โอเค วันนี้จะไปสุพรรณกัน นะฮะ <laughs> อากาศดีครับ อากาศดี เดี๋ยวพี่แว่นไปเจอ ไปเจอคีรอสที่ ปตทวิภาวดี นะฮะ ก็ไปสุพรรณก็ไม่ไม่ไกลมากนะฮะ นานๆที ฮัลโหล เจอคีรอสแล้วครับ ฮัลโหล Moto Trio เป็นร้านแรกที่ พี่แว่นซื้อของแต่งมานะ พวกท้ายสั้น ไฟเลี้ยวสั้นอะไรเงี้ย จากร้านนี้เลย แต่ซื้อไปรษณีย์มา พี่แว่นไม่ไม่เคยไปนะ
เป็นความงามประทับใจ จำจนวันตาย ทำให้โลกนี้ดูงดงาม โลกฉันใน ไม้ผีเสื้อที่ใครว่างาม ยังพ่ายแพ้ต่อเธอ เธอผู้แสนงดงาม เธอผู้มียิ้มละไม
เออ หลังไม่เปิดเลย เฮ้ยรถ เขาระเบียนก็ยังไม่ติดนะเนี่ย รถใหม่รถใหม่
เธออยู่ในใจของฉันตลอดไป ทำให้ตัวฉันต้องนอนละเมอ ต้องคอยพร่ำเพ้ออยู่ทุกวัน ไม่มีใครเปรียบปานเท่าเธอ เธออยู่ในใจของฉันตลอดไป
พี่แว่นอยู่ Moto Trio แล้วเนี่ยคีรอส เอารถคีรอสทำก่อนนะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนอะไรบ้างเนี่ย แฮนด์หมอบ อะไรของเขาเนี่ย นะฮะ โอเค ในร้านนี่ก็จะเป็นรถของเจ้าของร้านนะ สามคนนะ Moto Trio ตามชื่อร้านเลย นี่กัปตันอาร์ สวยครับ ปั๊มไอ เบรกอิตาลี ครัชอิตาลี คันนี้นี่โดนใจจริงๆ ก็จะเป็นสาย <laughs> คาเฟ่กันนะ ร้านนี้ก็ชอบกันนะ เจ้าของครับ ดูคาติ โอ้ขี่มาแค่ พี่แว่นขี่มาแค่ สี่สิบ นาทีนะฮะ เพราะว่า ทางมันดี
ทางมันดี ไม่ได้ รถติดด้วยวันนี้วันอาทิตย์นะฮะพี่แว่นเปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับ ใส่ X-Pipe ก็คือเอาง่ายเอาแคทออกนั่นแหละฮะเดี๋ยวดูอย่างอื่นด้วยว่าอย่างพวกบังโคลนสั้นอะไรพวกนี้นะฮะ ไหนๆก็นานๆทีออกบ้านแล้วก็ทำทำเลยแล้วกัน นะฮะ
เธออยู่ในใจของฉันตลอดไป ทำให้ตัวฉันต้องนอนละเมอ ต้องคอยละเมออยู่ทุกวัน ไม่มีใครเปรียบปานเท่าเธอเธออยู่ในใจของฉันตลอดไป ทำให้ตัวฉันต้องนอนละเมอ ต้องคอยละเมออยู่ทุกวัน ไม่มีใคร
เอาเรื่อง เฮ้ยโหดเลยนะ
เสียงไม่แย่
เสียงเสียงโทนเดิมแต่มันดุขึ้นเออ เสียเวลาประมาณสามชั่วโมงครับเพื่อที่จะแงะไอ้ตัวนี้ออกมา มันคือกรองน้ำมัน ขันแน่นเกินไปไม่ดีนะครับ ที่จริงมันมีสเปคบอกไว้ว่าขันแค่สิบนิวตันเมตรเท่านั้นเองนะฮะแต่ของเดิมอ่ะของเก่าอ่ะที่มันมามันขันแบบแน่นแบบ แน่นจนเกินไปครับ เข็ดเลยฮะ <laughs> ต้องต้องแงะแบบเสียเวลาสามชั่วโมงนะแล้วตอนนี้ก็ ประกอบอะไรทุกอย่างเรียบร้อย ใกล้ละ
ตอบใจตัวเองมานาน แอบรอคอยเธอก็รู้ อยากให้เธอลองตรองดูในความทรงจำเก็บไว้ ต่างคนมีทางต้องเดินอาจมีเวลาต้องไกล หนึ่งคนยังคงคอยใจยังคงคอยไปอย่างนั้น อยู่ไกลกันเกินคลื่นฟ้า หากยังมีใจถึงกัน จะโยงใยความสัมพันธ์จนมาพบกันใกล้ตา ต่อเติมแรงใจเมื่อท้อ แบ่งปันในยามทุกข์ตรงไม่หวัน ต่างคนเติมใจให้กันเติมใจซึ่งกันจนเต็ม